สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะทิปก็จะมาสอนวิธีในการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาตู้ ATM ที่มีคำว่ารายการทำรายการด้วยบัตรประชาชนนะคะ และก็มีช่องที่เขียนว่ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ต่อมาวิธีในการยืนยันนะคะ ก็ให้เราเลือกเมนูทำรายการด้วยบัตรประชาชนจิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เรารอสักครู่จากนั้นก็เลือกยืนยันตัวตน และก็เลือกคำว่ารับทราบและก็รับรอง และก็กดคำว่ายินยอม ต่อจากนั้นให้เราทำความสะอาดที่ตัวชิปของบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เสียบบัตรประชาชนเข้าไปในช่อง แล้วก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นเราก็เสียบบัตรเข้าไป ในรูปนะคะ ตามรูปเลยนะคะ รูปมันก็จะให้เราเอาชิปของบัตรประชาชนไว้ด้านบนนะคะ ทีนี้เครื่องก็จะทำการอ่านแล้วก็กดตกลง ทีนี้เครื่องนะคะก็จะทำการอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราเก็บบัตรประชาชนนะคะ ก็ดึงบัตรประชาชนออกเลย ต่อมาก็ให้เราเลือกจบการทำรายการยืนยันตัวตนนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่อง I am Thip ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ